สวัสดีครับคุณลุงไอทีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ในมือผมนะครับ Xiaomi Mi สิบเอ็ด นะครับ ตัวเครื่องนี่นะครับนี่ให้ดูด้านหลังนะครับ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ มี telemacro ด้วยนะครับ หน้าจอนะครับที่ เรียกได้ว่าสุดยอดมากของเจ้า Mi สิบเอ็ด นี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนเลยนะครับ CPU เป็น Snapdragon แปดแปดแปด มี GPU เป็น Adreno หกแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีตัว Modem เป็น Snapdragon X หกสิบ นะครับ ก็รองรับ ห้าจี ทุกคลื่นในไทยนะครับ ก็ ใช้ได้ทั้ง เอ็น ยี่สิบแปด แล้วก็ เอ็น สี่สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของ ห้าจี นั้นก็สามารถ standby ได้ทั้งสองซิมนะครับ เป็นอันนี้ส่งจากทาง Snapdragon X หกสิบ นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ วี โอ เอ็น อาร์ พวกนี้นะครับ หน้าจอนะครับเป็นขนาด หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็น AMOLED WQHD+ นะครับ ความละเอียด สามพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นจอระดับ High End แล้วนะครับ ตัวจอนะครับมี touch sampling rate อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็รองรับ DCI-P3 นะครับ แล้วก็มี JNCD นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสามแปด แล้วก็ Delta E นะครับ น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ ตอนนี้เลยนะครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของหน้าจอแล้วนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องของ Gorilla Victus ด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้กระจก Gorilla Victus นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แนะนำว่าติดแค่ฟิล์ม ที พี ยู ก็น่าจะพอ พอแล้วนะครับ เพราะถ้าไปหาฟิล์มกระจกมันน่าจะแพง นะครับ มันเป็นจอโค้ง เพราะฉะนั้นก็ใช้ ฟิล์ม ที พี ยู ธรรมดาก็น่าจะพอแล้วนะครับ เพราะว่ากระจกมันแข็งมากอยู่แล้ว ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ กล้องหลัง สาม กล้องหลัง เอ่อ กล้องหน้า หนึ่ง นะครับ กล้องหลังเลนส์หลักเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Samsung เอช เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ตัวที่ สอง เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวที่ สาม เป็น telemacro ห้า ล้านพิกเซล ซึ่ง มันเจ๋งมากนะครับ ตัว หนึ่งร้อยแปด ล้านตัวหลักมี โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec แล้วนะครับ กล้องหลังได้สูงสุดที่ แปด เค สามสิบ เฟรม ในเรื่องของลำโพงนะครับ ตัวนี้ให้เป็นลำโพงคู่นะครับ Sound by Harman Kardon คือมีการจูนโดย ทางฝั่งของ Harman Kardon เขานะครับ ไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง ครับ สามารถใช้หูฟัง สอง ตัวต่อเข้ากับตัวมือถือเครื่องนี้ได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองก็คือ ตัว codec จะลดลงเหลือแค่ เอส บี ซี แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้มาด้วยกันทั้งหมด สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถามว่าอยู่ได้ทั้งวันไหมก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าพกแบต พก power bank สัก หมื่น มิลลิแอมป์ไว้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ ชาร์จเร็ว ห้าสิบห้า วัตต์แถมที่ชาร์จให้ในกล่องนะครับ ตัวที่ชาร์จก็ เป็นแบบ เอ่อ อี ยู นะครับ หัวกลม สอง หัวครับ แล้วก็สายเป็นสาย Type A นะครับ Wireless Charge นะครับ ไปหาซื้อกันเอง ห้าสิบ วัตต์นะครับ น่าจะต้อง import จากจีนมานะครับ แล้วก็ Reverse Wireless Charge ได้อีก สิบ วัตต์นะครับ เอาไปชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหูฟัง พวก มือถือเครื่องอื่นได้นะครับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก Enhanced นะครับ รองรับ สี่ เค คิว เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็รองรับ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับสำหรับ bandwidth ก็ที่ test นะครับ จะได้ uplink นะครับ ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง เมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งผมใช้เราเตอร์มี เอ เอ็กซ์ หกพัน นะครับ ก็น่าจะสุดแล้วของตอนนี้นะครับ ไม่น่าจะมีเครื่องไหนที่แรงกว่า Mi สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับราคานะครับ ตัว RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ มีสี Midnight Grey กับสี Horizon Blue นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปรโมชั่นแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ตัว RAM แปด ROM สองหก อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลองไปหาโปรโมชั่นกันดู แต่ถ้าใครขี้เกียจหา ผมแปะไว้ใต้ลิงก์แล้วนะครับ การเล่นเกมนะครับ ที่หลายๆคนกังวลว่า Snapdragon แปดแปดแปด มันจะร้อนไหม คำตอบคือมันร้อนนะครับ แต่มันร้อนในระดับที่มันยังเล่นได้นะครับ frame rate อาจจะตกบ้าง แต่ว่าเราก็อาจจะใช้พัดลมหรืออาจจะถอดเคสเล่นนะครับ มันก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรหรือว่านั่งเล่นในห้องแอร์หรือว่าก็ทนร้อนไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าความจริงคือมันร้อนจริงแต่มันยังไม่เกิน limit ที่มันที่มันจะรับไม่ไหวนะครับ รีวิวอย่างอื่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องของกล้องนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับ ก็เลนส์หลักเป็น หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล เป็นตัวเดียวกับ Mi สิบ ที เลย แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ เลนส์อาจจะเป็นเลนส์เดียวกัน แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์ไม่เหมือนกันนะครับ เลนส์หลักนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้าน เลนส์ ultra wide สิบสาม ล้าน แล้วก็เลนส์ telemacro ห้า ล้าน ซึ่งเลนส์ telemacro เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรกับมันมากนะครับ มันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะติมันเลยนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถใช้เอา telemacro ไปถ่ายก็ได้นะครับ หรือ ultra wide ถ่ายก็ได้ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาเอ่อโปรโมทว่าเป็น Movie Magic เพราะฉะนั้นมันจะมีเอฟเฟกต์ของวิดีโอเพิ่มเข้ามานะครับ วิดีโอที่โหมดวิดีโอที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ สามสี่ โหมดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสำหรับโหมดภาพยนตร์นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะมีโหมด Zoom Magic นะครับ โหมดชัตเตอร์ช้านะครับ โหมดหยุดเวลา โหมดเวลาที่ล่วงเลยนะครับ หรือ Time Lapse นะครับ แล้วก็โหมดคู่โลกคู่ขนานนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยเราโลกคู่ขนานนี่แบบถ่ายแล้วถ่ายง่ายนะครับ แล้วก็มันเล่นสนุกมากนะครับ แล้วก็ที่เขาเล่นกันเยอะๆนะครับ จะเป็นโหมดโคลนนะครับ ที่ไปถ่ายรูปแล้วก็มีวิดีโอนะครับ มันจะหยุดภาพ ให้เราได้นะครับ โหมดโคลนนะครับ เข้าไปที่ตัวหยุดเฟรมนะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยครับ มันก็จะได้วิดีโอชิคๆขึ้นมาหนึ่งหนึ่งคลิป ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกับของ Mi สิบ T นะครับ จะมีพวก long exposure ลวกเอ่อพวก เอ่อ เอ ไอ Skyscaping หรือการ เอ่อพวกใส่เอฟเฟกต์พวก Go White พวก Cyberpunk นะครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม กล้องหลังนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอที่ แปด เค ได้นะครับ ผมเอาคลิป แปด เค ลงไปให้ดูแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าทรมานผมพอสมควร เพราะว่ากว่าจะอัพเสร็จกว่าจะต่อได้นะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไปถ่ายมาอีกนะครับ แต่ว่าช่างมันเดี๋ยวคลิปนะครับ ผมจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะครับ ที่ผมไปถ่ายมานะครับ พวก หนึ่งพันแปดสิบ พี พวก สี่ เค นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mi สิบเอ็ด ใครที่สนใจนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ตามช่องทางที่ผมแปะไว้ด้านล่างนะครับ หรือใครจะหาจากช่องทางอื่นก็ได้นะครับ สินค้าเริ่มจัดส่งวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามีอะไรติดขัดอะไรลองพิมพ์มาใต้คลิปนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ่ามาที่กล้องหน้าบ้างนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หกสิบ frame per sec นะครับ กันสั่นน่าจะเป็น อี ไอ เอส นะครับ อันนี้ก็มีตั้งแต่มี สิบ ทีแล้วนะครับ ก็ คือโหมด ถ่ายวิดีโอกับกล้องหน้ากับกล้องหลังพร้อมกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิดีโอ สี่ เค นะครับ หกสิบ frame per sec นะครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็เป็นไมค์จากตัว Mi สิบเอ็ด เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เย็นแล้วนะครับ เกือบหกโมงเย็นแล้ว นะครับ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะฮะ นี่คือตรงท่าน้ำนนทบุรีนะครับ